สวัสดีค่ะ คุณแม่ญี่ปุ่นนะคะ ค่ะอายุ สี่สิบเอ็ด ค่ะ เรียนเต้นกับครูชิงครูปุ๋ยมาประมาณ จะปีครึ่งแล้วค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ ก็ไปแข่งรายการทีวีรายการหนึ่ง เป็นรายการที่แบบหาไอดอลของผู้หญิงวัยสูงวัยนะคะ ประมาณ สามสิบสี่สิบ ก็คือเป็นวัยกลางคน ทีนี้เขาก็ให้ทำกิจกรรมพวกกีฬาเต้นทำทุกอย่างเลยอะแต่พอถึงวันที่ต้องเต้นอะ เราไม่เคยเต้นมาก่อน แต่มันเป็นสิ่งที่เราใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็ก เราก็ได้แต่ดูแล้วเราก็คิดว่าคนอย่างเราอะเต้นไม่ได้หรอก แค่จำท่าเราก็ไม่มีปัญญาจำแล้ว ทีนี้พอได้ไปแข่งรายการนี้เขาก็ให้โอกาสเราไปเรียนเต้น สองวันติดเพื่อไปแข่งวันรุ่งขึ้น ทีนี้เจอไอดอลแบบ เคป๊อปไปเลยแบบเพลงยาก แต่ก็ผ่านมาได้ด้วยการที่ได้เจอครูปุ๋ยครูชิง เจอครั้งแรกอ่ะ เขาก็สามารถทำให้เราแบบผ่านรายการนี้ไปได้อย่างมั่นใจ ก็เลยรู้สึกว่าอ้าวก็ไม่ได้แย่นี่ สุดท้ายเราก็เต้นได้นี่ ก็เลยไปชวนลูกเต้น ปรากฏลูกบอกว่า ถ้าแม่อยากจะเต้นด้วยอ่ะแม่ไปฝึกมาให้ดีๆก่อน แล้วค่อยมาเต้นด้วยกัน ไอ้คำพูดเนี้ยมันทำให้ เราต้องมาฝึกเต้นเป็นปีเลยอ่ะกว่าลูกจะยอมรับ คือก่อนหน้าที่จะเรียนเต้นก็แค่คิดว่าเออถ้าเราชอบเพลงไหนอ่ะเราก็จะได้ให้ครูสอนเพลงนั้น จะได้มาเต้น จะได้มาลงคลิปกับลูก จะได้มาทำคอนเทนต์นู่นนี่นั่น คิดไปถึงเรื่องของโซเชียลซะมากกว่า แล้วก็เรื่องของแบบ เออเหมือนได้เต้นเพื่อความสนุกบันเทิง เพลงไหนใหม่มาเราก็เต้น แต่พอเรียนไปปุ๊บ มันไม่ใช่แบบนั้นอะ คือครูฉิงครูปุ๋ยเนี่ยจะสอนให้เรามี mindset ที่คิดว่า เอางี้จะเต้นสวย หรือจะเต้นได้ คือเลือกมาเลยว่าอยากเต้นได้หรือเต้นสวย เราก็ต้องมานั่งคิดว่าอ้าว เต้นได้ เต้นสวย ก็ต้องเลือกเต้นสวยสิ ในเมื่อเราตั้งใจที่จะเรียนเต้นแล้วอะแล้วก็ครูปุ๋ยครูชิงก็คือ basic แน่นแล้วก็สอนดีคือเป็น professional เพราะฉะนั้นพอเรียนไปเรื่อยๆอะ การเต้นสวยอะมันใช้เวลานาน มันไม่ได้แค่เต้นได้อะ หลังจากที่เรียนเต้นไปสักพักหนึ่งเนี่ยสิ่งที่ได้อะมัน มันไม่ใช่แค่การได้เต้นนะคะแล้วมันก็ไม่ใช่แค่การถ่ายคลิปลงคลิปไม่ใช่อะไรเลย มันคือพัฒนาการที่เราจะต้องสะสมเบสิกตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ หนึ่งคือได้ความภูมิใจ สองคือได้การยอมรับ การยอมรับจากคนข้างนอกคนในครอบครัว ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเลยอะสิ่งที่วันนั้นลูกมองเราอะกับสิ่งที่วันนี้ลูกอะ ต้องเป็นคนมาถามเราด้วยซ้ำว่าแม่ขาอันนี้ทำยังไงแค่นี้ มันโหนี่คือการยอมรับหรือแม้แต่เด็กวัยรุ่นอะถ้าจะถ่ายคลิปกับคนอายุสี่สิบเอ็ดอะเขาไม่ถ่าย เขาจะรู้สึกว่าทำไมเขาต้องทำ แต่พอได้การยอมรับจากเขาอะเขายอมเลยเขายอมแบบ ไม่มีอะไรที่ต้องไม่ยอมคือเหมือนกับ แม่ทำมาดีแล้วอะแล้วเขาก็จะชื่นชมพัฒนาการแม่ดีขึ้นเรื่อยๆไอ้คำพูดเหล่านี้เรารู้เลยว่าโหมันไม่ใช่ง่ายเลยนะกว่าเราจะผ่านมันมาได้แต่ละ step อะเราต้องมีชั่วโมงบินมากขนาดไหนอะไม่ใช่แค่การเรียนกับครูแต่มันคือการซ้อมอะซ้อมทุกวันอะ สิ่งที่อยู่ในคลาสแล้วก็เอามาใช้ในชีวิตประจำวันก็คือเรื่องของความอดทนคือทุกอย่างอะรู้เลยว่ามันไม่มีอะไรง่ายเราจะทำอะไรส่งๆไปไม่ได้ ถ้าเรามีความตั้งใจหรือมีความรักที่จะทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย เราก็คือต้องใช้เวลากับมันต้องศึกษาเริ่มรู้ว่า จะต้องทำยังไงหนึ่ง สอง สาม สี่มี step ก่อนที่จะไปถึง จุดหมายปลายทางของเราเนี่ยคือทุกอย่างอะเราต้องวางแผนไว้ว่าอีกห้าปีสิบปีข้างหน้าเราจะเป็นอย่างนี้เราต้องทำยังไง กลับมาที่เรื่องอาชีพเรื่องการเรียนเรื่องทุกอย่างมันเกี่ยวกันหมดถ้าวันนี้เราไม่มีเป้าหมายไม่รู้ว่าจะทำอะไรเราก็ไม่ไม่สามารถที่จะวางมันได้ ว่าเอ้ย step ของเราจะต้องเป็นยังไง เอาเอาอย่างนี้ ระหว่างที่เรียนเต้นจนถึงหลังเรียนเต้นจนถึงทุกวันนี้เรายิ้มได้ทุกวันเรามีความสุขที่ ได้ฟังครูพูดครูบ่น <laughs> ครูดุครูสอน คือครูอ่ะมีแต่ให้อ่ะ ครูไม่เคยแบบ กักอะไรเลยครูหวังดีทุกอย่างแล้วครูก็มีจิตวิทยาในการสอนตั้งแต่วัยเด็กจนถึงโตเราถึงรู้สึกว่าเออเราอุ่นใจที่เราให้ลูกสาวเราอีกคนนึงเนี่ยมาเรียนกับครูก็คือแบบ รู้เลยว่าจะฝากเอาไว้แล้วทำให้เขาโตขึ้นมาเป็นเด็กที่มี mindset ที่ดีได้เพราะขนาดเรา เราไม่ใช่แค่เรียนเต้นอ่ะเราจะมีการสนทนากับครูถ่ายทอดเล่าเรื่องราวสมัยที่เกิดอะไรขึ้นกับครูบ้างหรือเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้าง คือคือทุกอย่างมันมันทำให้เราเอาไป adapt ในชีวิตประจำวันในการเลี้ยงลูก ในการดูแลครอบครัว ในการมีความอดทนจากบางคนอาจจะเป็นคนใจร้อน แต่พอเรียนเต้นไปเรื่อยๆอ่ะทำให้มีสมาธิทำให้ใจเย็นทำให้รู้สึกว่าทุกอย่างมันมีเวลาของมันอ่ะ แค่เราต้องฟังแล้วก็เป็นคนที่ยอมรับความจริง แล้วก็ค่อยๆทำค่อยๆทำอย่าไปเร่งรีบ อย่าไปเร่งตัวเอง อย่าไปเครียด ครูอ่ะไม่ใช่แค่สอนเต้นไงคะครูอ่ะให้ mindset ครูแบบคุยอ่ะสนทนาด้วย ทุกอย่างครูใส่ข้อคิดไปหมด ไม่ใช่แค่ว่าเต้นเต้นเต้นเสร็จอ่ะสองชั่วโมง ชั่วโมงนึงกลับ กว่าจะกว่าจะเต้นหรือระหว่างเต้น ถ้ามีอะไรที่ทำให้ตัวเราอ่ะ มันไม่ก้าวข้ามผ่านอ่ะ แล้วมันก็ไม่สามารถเต้นในสิ่งที่ตัวเองแบบอยากทำให้ได้อย่างที่ตัวเองตั้งใจอ่ะ ครูก็จะรู้แล้วว่าครูครูครูอ่ะชอบสังเกตนักเรียนชอบที่จะรู้ว่านักเรียนคนนี้เป็นคนยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยครูก็จะหยุดแล้วก็ให้เราอ่ะคุยกับเราก่อน ปรับทัศนคติ ปรับทัศนคติ ปรับทัศนคติ
ปรับทัศนคติ
ปรับความเข้าใจทำให้เราอ่ะรู้ว่าอ๋อเออเราเป็นคนแบบนี้นะ เราเป็นแบบนี้นะ เราต้องยอมรับตัวเองก่อนเราถึงจะก้าวข้ามมันไปได้อะค่ะ นิยามอะค่ะสั้นๆง่ายๆ ครูผู้มีแต่ให้ <laughs> ก็คงมาหาครูที่ไหนที่ดีแบบนี้ในโลกนี้ไม่ได้แล้วเอาพูดจริงๆ <laughs> พูดตรงๆ